สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องRAKEN REAL นะครับวันนี้ของผมก็จะมาจัดกิจกรรม clan นะครับผมซึ่งกิจกรรม clan นี้มีชื่อว่า Blox Fruits Tournament นะฮะ Blox Fruits Tournament Legend season 1นะครับผมเป็นการประกาศเปิดตัวเลยนะครับผมเป็นการแข่งขันที่ไม่เคยมีใครจัดการแข่งขันแบบนี้มาก่อนนะครับโดยจะเป็นการกระชับมิตร clan นะครับคือแบบรวม clan 4 clan นะฮะมา PVP กันนั่นเองนะครับผมซึ่งเงินรางวัลนั้นก็คือ400 บาทนะฮะแต่ว่าถามว่า 400 บาทมาจากไหนใช่ไหมครับก็ออกกันเองนะครับแต่ว่า พวกคุณก็ต้องออกกันคนละ100นะครับก็คือ clan 4 clan ใช่ไหมครับก็เป็น ออกคนละ100ครับ4 clan ออกคนละ100ก็รวมกันเป็น400ใช่ไหมครับนั่นแหละครับ สำหรับใครที่จะร่วมนะครับผมก็เข้ามาร่วมกันเยอะๆได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เฟซติดต่อให้นะฮะ สำหรับใครที่จะร่วมเนาะส่วนกฎการแข่งขันนะครับก็เป็นการอย่างนี้นะฮะคือทุกคนรู้จักทุกคนเคยเล่นไม่ ทุกคนเคยดูการแข่งขัน RV ไหมครับจะเป็นกันในแบบ ยังไงอะผมอธิบายไม่ถูกเหมือนกันว่ามันเป็น3 in 3 2 in 1 หรือ 3 in 1 อย่างเงี้ยครับแต่ว่าผมขออธิบายสั้นๆเลยนะครับว่า สมมติ ใช่ป่ะ clan หนึ่งอะครับดวลกันอยู่ใช่ไหมครับแล้วแบบ clan นั้นชนะนำไป1แต้มใช่ไหมครับ ก็ถือว่าชนะไปแล้ว1แต้มนะครับส่วนถ้าสมมติอี clan นั้น ทำสกอร์กลับมาอีก1เกมนะครับก็ถือว่าเสมอนะครับแล้วก็จะมีเกมตัดสินก็คือเกมสุดท้ายนะครับผมเป็นการตัดสินเกมทุกคนอาจจะงงนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีแล้วกันนะครับ ก็กฎการประมาณนี้ครับผมวันที่แข่งนะครับก็จะเป็นวันที่เท่าไหร่นะครับรองแข่ง
ที่15ครับ
วันที่15 นะครับผมวันที่8ก็คือเป็นการแบบให้ทุกคนแบบ
วันที่ 15
ไปฝึกฝีมือกันนะครับผมซึ่งแคนผมก็ไม่ได้เก่งอะไรกันขนาดนั้นนะครับแต่ก็อยากลองงัดกับทุกคนดูนะฮะ ก็ไม่มีอะไรหรอกแค่นั้นแหละครับก็ขอบคุณมากเลยนะครับ สำหรับใครที่จะมาร่วมกิจกรรม clan นะครับผมค่าสมัคร100นะครับผมก็ขอบคุณมากเลยนะครับเป็นการจัดกิจกรรม clan โดยเฉพาะนะฮะ ขอบคุณมากเลยครับ อีกแป๊บนึงนะครับผมขออธิบายก่อนการแข่งขันแป๊บนึงนะครับผมแบนโปรแบนสคริปต์ครับผมจะไม่มีการใช้โปรหรือสคริปต์อะไรทั้งนั้นเลยนะครับ ก็คือถ้าใครใช้จะถูกตัดสินในการแข่งทันทีนะครับผม ถูกตัดสินในการแข่งหมายถึงที่นี่คือแบบไม่ได้แบนทั้ง clan นะครับผมเพราะว่า ทั้ง clan เสียเงินมาเพื่อกิจกรรมเราแล้วนะครับแต่ว่า ก็คือตัดสินผู้เล่นคนนั้นออกครับเราให้ทุกคนเปลี่ยนผู้เล่นคนใหม่นะครับคือ clan หนึ่งจะมี4คนนะฮะ ทุกคนต้องเอา4คนนั้นอะมาดวลกันในนะฮะมาดวลกันในเซิร์ฟวีนะฮะเดี๋ยวเซิร์ฟวีเดี๋ยวทางเราจะเป็นคนจัดให้เองนะครับขอบคุณมากครับ อาจจะดูงงๆนะเดี๋ยวผมเขียนอธิบายใต้คลิปอีกทีหนึ่งนะ โอเคนะครับขอบคุณมากเลยครับไปแล้วครับจบๆ See you again next time.